ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณถนนคนเดินนะคะพี่นัทคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่น้องตอนนี้เนี่ยกำลังต้องบอกว่าหลั่งไหลกันแล้วนะคะตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็ซื้อของเนี่ยก็เริ่มที่จะได้ของกลับไปแล้วนะคะมีอะไรบ้างคะพี่นัทคะ
ค่ะสังเกตว่ามีถือของกันพะรุงพะรังกันหลายท่านเลยนะคะ มีทั้งไม้กวาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สังเกตนะคะนี่นู่นนะคะ มีการถือต้นไม้มาด้วยนะคะ
โอ้โหอันนี้น่ารักมากเลยนะคะซื้อเอาเข่งมาแล้วก็ซื้อของเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อนะคะกระติกน้ำเนี่ยค่ะกระติกน้ำแล้วก็มีโอ้ปิ่นโตก็มีนะคะพี่นัท
ค่ะ นี่กระติกน้ำนี่ โอ้
แล้วก็มี
โหดูเข่งอันนี้นะคะ นี่ อันนี้เราก็มีขายนะคะ เข่งนะคะ อันนี้เราก็มีการค่ะ
โอเค ค่ะเจริญธรรมอะค่ะคุณอาคะไม่ทราบว่ามาจากที่ใดคะ
มาจากอำเภอเดชค่ะ
อำเภอเดชนะคะก็อยู่เดช ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยอะไรได้บ้างอะคะ
ค่ะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ
อืม
ได้หม้อได้ที่นอน ได้หมอน
โอ้ได้หม้อได้ที่นอนด้วยโอ้
จ้า
หมดเลยจ้ะ
น้ำมันพืชน้ำตาลทรายจ้ะ
โอเคค่ะ
แล้วได้ของครบตามที่ต้องการไหมคะ
ค่ะ
จ้า <chuckles>
ไม่ทราบว่ามาตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณ6 โมงค่ะ
โอ้6 โมงเช้านะคะแล้วนี่จะของไปเก็บแล้วหรือว่าจะกลับแล้วอะคะ
จ้ะ เอาของไปเก็บแล้วก็
เอาไปเก็บยังเนาะ
มาเอาอีก <laughs> จ้า
มาเอาอีกนะคะแล้วมากันกี่ท่านนะคะ
อุ้ยมาเต็มรถเลย
มาเต็มรถเลยนะคะโอ
จ้าค่ะ
้
ต่างซื้อ
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มาในครั้งนี้
ดีใจค่ะ ดีใจ <chuckles>
แล้วพอไม่ได้เจอกันนานเนาะหลายปีแล้วนะคะไม่ทราบว่าเขาทราบข่าวจากที่ไหนอะคะ
จ้าจ้าจ้า จาก อะไรล่ะ
ส่ง มาบอกว่าวัดอโศกเปิด
<laughs>
อ๋อ
แล้ว 2-3 ปีแล้วก็อยากมา
อ๋อค่ะค่ะ
ตลอด
ค่ะแล้วมาด้วยกันใช่ไหมคะคุณ
ติดตามตลอด
จ้าจ้ามาด้วย
อาคะ
จ้า
กัน
อ๋อ
มาด้วยกัน
ของมันหนักเอามาคนเดียวไม่ได้ต้องร่วมกัน
จ้า <chuckles>
จ้ามันหนักมันหนัก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะตรงบริเวณด้านนี้นะคะโอ้โหตรงฝั่งนี้นะคะขนเตากันมาเลยนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยเนี่ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปสอบถามพี่น้องนะคะ เป็นยังไงบ้างอะคะคุณอา
อยากได้เต้าอยู่ข้างนี้พ่อแล้ววันนี้
โอ้ดูนะคะเตาขนกันมาเยอะเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นสินค้าขายดีอีกชนิดนึงนะคะพี่นัทคะเตาของเรานะคะโอ้โหเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะนี่ค่ะท่านนี้ก็แบกเตามาด้วยนะคะพี่เอมค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่นะคะก็ฝั่งด้านนู้นนะคะแต่ละคนต้องบอกว่าพี่น้องของเราเนี่ยรอต้องบอกว่ารอในการ
ค่ะนี่ทางนี้ค่ะพี่เอมโอ้โหนี่แบกทั้งถังทั้งตะกร้านะคะ
ค่ะอ๋อถัง ค่ะ
หมอนนะคะแล้วก็เครื่องนอนด้วยนะคะ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เขารู้สึกเบิกบานนะคะเห็นพี่น้องเรารู้สึกเราชื่นใจด้วยนะคะพี่นัท
ค่ะนี่ค่ะลูกเล็กเด็กแดงก็พากันมานะคะโอ้โฮท่านนี้ค่ะคนเดียวนะคะแบกหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่านวัตกรรมในการขนของ
ค่ะ
นวัตกรรมในการขนของเลยนะคะนี่
ค่ะก็ต้องบอกว่าพี่น้องเราเนี่ยรอคอยต้องบอกว่ารอคอยมา3 ปีแล้วนี่เป็นปีแรกอะค่ะพี่นัทที่เรามาเปิดตลาดอาริยะนะคะก็ตรงบริเวณด้านนี้นะคะเห็นไหมคะต้องไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้องเรียกว่าสินค้าเราหลากหลายชนิดมากพี่น้องนี่มาแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราพูดคุยเนี่ยคือเขายังไม่ได้กลับนะเราก็คิดว่าเขากลับแล้วแต่เขาไปเก็บของอะพี่นัท
ค่ะนี่ค่ะนี่แบกต้นมะพร้าวมานะคะมะพร้าวน้ำหอมนี่ก็เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะในซุ้มต้นกล้าพันไม้เลยนะคะพี่เอ็มค่ะ
เออ ค่ะ แล้วก็มีทั้งตรงที่นี่ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ โอ้
เอาเพลงช้าๆให้มือกลองหน่อยกู
ค่ะ เจริญธรรมค่ะคุณอาค่ะโอ้ยหนักอยู่เลยเนาะค่ะ
แบกครกแบกหม้อกันมาเยอะแยะเลยนะคะ
อ๋อนี่ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะโอ้โอ้นู่นนู่นดูน่ารักมากเลยค่ะพี่นัท
ค่ะเครื่องนอนนี่ก็
หมอนเครื่องนอน เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกันหน่อยดีไหมคะว่าพี่น้องเขาสะดวกไหมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ถือของพะรุงพะรังกันเลยนะคะพี่เอ็มคะ
โอเคโอ้แต่ดูเขาจะน่าจะเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีไม้กวาดด้วยนะคะ เห็นไหมคะแล้วก็โอ้เป็นบรรยากาศที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายไปทีก่อน ค่ะก็ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พี่น้องคะถ้าเกิดว่ายังมีโอกาสอีกนะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ยังสามารถมาได้อีกค่ะพี่นัทค่ะ
ยังทันนะคะตรงนี้เพิ่งจะเป็นวันแรกของงานตลาดเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ ค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังทั้งกายใจ ถึงรอนาน